ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษานะครับปีที่สี่เนาะทั้งสองห้องนะลูกเนาะทั้งสี่ทับหนึ่งและสี่ทับสองนะครับนะก็ช่วงนี้นะครับนะก็ใกล้จะปิดเทอมหนึ่งแล้วนะครับนะ เราเรียนออนไลน์กันมาเรานับวันบ้างไหมลูกนะครับเราเหลือแค่ประมาณไม่เกินประมาณสองอาทิตย์อะอาตีไปนะลูกนะประมาณสองอาทิตย์ก็จะหมดเทอมที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จะมีการปิดเทอม นะครับก็คือช่วงปิดเทอมเราก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าก็ไม่ต้องเข้าเรียนออนไลน์เนาะก็เหมือนกับเวลาเราเวลาเรามาโรงเรียนแล้วเวลามีการปิดเทอมเราก็ต้องเอ่อพักผ่อนอยู่บ้านนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราอยู่บ้านแล้ว เราจะเล่นอย่างเดียว เราก็ต้องมีการทบทวนบทเรียนไปด้วยเนาะอ่านหนังสือก็ดี นะครับคิดคำนวณก็ดีอะไรทั้งหลายนะครับนะให้ให้มันควบคู่กันไปเนาะนะครับแต่ก็มีการพักผ่อนบ้างไปเที่ยวบ้างเล่นบ้างแต่ช่วงนี้เชื่อได้ว่าหลายๆคนไม่อยากออกไปไหน นะครับนะเพราะว่ายังมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่นะครับนะช่วงนี้ก็ แล้วเรารอดูนะลูกนะว่าเปิดเทอมสองมาเนี่ยเราจะสามารถมาโรงเรียนได้ไหมนะครับเพราะการเปิดเรียนเนี่ยเขาจะให้พวกเราสลับ กันมาโรงเรียนฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะพวกเราจะได้ไม่ต้องถามมากนะครับเดี๋ยวบางคนก็ทักมาถามอีกนะพอครูเอพูดแล้วพวกเราไม่ค่อยฟังพอพวกเราไม่ค่อยฟังปั๊บพวกเราก็จะทักมาถามอีกว่าครูเปิดเรียนได้หรือยังเปิดเรียนเมื่อไหร่อะไรยังไงและต้องเรียนออนไลน์อีกไหม ในช่วงเนี้ยเราต้องเรียนออนไลน์ตลอดอยู่แล้ว นะครับนะเมื่อไหร่ที่โรงเรียนประกาศบอกว่าให้มาโรงเรียนได้มาแบบไหนอะไรยังไงเราต้องฟังให้ดีก่อนที่เราจะ ทำ นะลูกนะบางคนฟังไม่ดีปั๊บเอ้ยหนูต้องมาวันนี้ไหมหรือวันนี้หนูต้องหยุดไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับนะเช่นสมมติป สี่ทับหนึ่งนะครับป สี่ทับหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดเอ่อ ยี่สิบสี่คนโดยประมาณ นะครับเขาอาจจะให้พวกเราสลับมาเรียน สลับมาเรียนคือ วันละยี่สิบสี่ก็หารสองก็คือสิบสองคน ก็สมมุติวันจันทร์อ่าสิบสองคนเลขที่หนึ่งถึงสิบสองมาเรียนนะวันอังคารเลขที่สิบสามถึงยี่สิบสี่มาเรียนนะอาจจะเป็นแบบนี้นะครับเขาอาจจะสลับกลุ่มหรืออาจจะเป็นเลขคู่เลขคี่อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คำว่าเลขคู่เลขคี่ก็คือ ใครที่มีเลขคี่ก็เช่นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเลขคี่เลขคู่ก็สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดอะไรก็ว่าไปอันนี้เขาเรียกว่าเลขคู่นะครับนะก็ จะสลับวันมาเรียนแต่ต้องดูสถานการณ์นะลูกนะหนูอย่าไปคิดว่าเอ้ยทำไมจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เขาเปิดเรียนได้แล้วเราอยากเปิดเรียนมาเรียนแล้วนะครับเราต้องดูสถานการณ์ในบ้านของเราด้วย เนาะอันนี้พูดให้พวกเราเข้าใจนะเพราะเดี๋ยวบางคนจะชอบถามอีกเปิดเรียนได้ยังคะเปิดเรียนได้ยังคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ปิดเสียงไมค์ให้ด้วยนะครับนะ เอ่อใครเข้ามายังไม่ได้ปิดเสียงไมค์ครับ น่าจะมีคนค้างอยู่นะที่ยังไม่ได้ปิดเสียงไมค์นะครับ โอเคครับมานะครับเพื่อไม่การเป็นเสียเวลาเนาะลูกเนาะเอ่อวันนี้นะครับก็เอ่อคุณครูสัญญาก็ได้อัดคลิปเป็นวิดีโอการสอนแล้ว เดี๋ยวพวกหนูบางคนก็ดูไปแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ดูนะครับก็เดี๋ยวหลังจากเรียนกับครูกับครูเอเสร็จหนูก็ไปเปิดของครูสัญญาดูนะเนื่องจากวันนี้โรงเรียนของเรานะครับก็มีคนมาดูงานเนาะก็เลยทำให้ครูสัญญาต้องไปเป็นพิธีกรก่อนนะครับของครูก็เพิ่งไปช่วยงานมาเมื่อกี้ก็เพิ่งกลับมาแล้วก็มาสอนพวกเราก่อนนะครับโอเคเนาะอ่ะให้พวกเรานะครับนะเปิดหนังสือเลยครับครั้งที่แล้วเรา เปิดหนังสือไปหน้าที่เก้าครับไปหน้าที่เก้าครับครั้งที่แล้วเราเอ่อทบทวนไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการ วันนี้เราจะมาเรียนทบทวนเรื่องกล้ามเนื้อและกระดูกในหน้าที่เก้า ในหน้าที่เก้านะครับนะซึ่ง เอ่อเราจะมีการสอบโครงกระดูกด้วยแต่มีหลายคนยังไม่ได้ส่งนะลูกนะที่ครูให้อัดคลิปเป็นวิดีโอแล้วก็บอกว่าอ่ะสิบสามชิ้นมีอะไรบ้าง หนึ่งกะโหลกศีรษะสองขากระดูกขากรรไกรสามกระดูกไหปลาร้าพวกเนี้ยนะครับหลายคนอัดมาแล้วครูก็จะติ๊กในช่องนี้ อันนี้นะ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะลูกนะแต่ก็พยายามดูไป นี่นะนี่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 นะครับช่องแรกนี้ก็คือการสอบการพูดเกี่ยวกับโครงกระดูกนี่นะนะครับแล้วก็จะมีงานเห็นไหมติ๊กแดงๆตัวแดงๆนี่คือครูเอติ๊กถูกไว้แล้วใครที่ส่งงานนะครับใครที่ยังไม่ได้ส่งงานครูก็จะยังไม่ติ๊กเนาะอ่ะโอเคครับเรามาดูหน้าที่เก้าครับเราจะมาทบทวนกันเรื่องกล้ามเนื้อและกระดูกในหน้าที่เก้านะลูกนะอ้าวตอนนี้ให้พวกเราโชว์หนังสือสมุด นะครับขึ้นมาให้ครูเอดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครูเอจะแคปรูปหน้าจอแล้วก็เดี๋ยวไปเช็คชื่อให้นะครับ อ่าโชว์ขึ้นมาเลยครับ โอเคครับโชว์ค้างเอาไว้นะครับจนกว่าจะครบนะครับ เปิดเลยลูกนะเปิดหน้าที่เราจะเรียนกันเลยนะครับเหมือนเหมือนไตเติ้ลเลยนะเหมือนไตเติ้ลเหมือนเอ่อปฏิหารเหมือนโฟกัสเลยนะที่กำลังเปิดอยู่นะครับตอนนี้ อี คิว มาแล้วหมูแดงมาแล้วไนท์มาแล้วนะครับศิลพัฒน์สอนมาแล้วนะครับเอ่อธีรติเก่งมาแล้วครับน้องเหมยมาแล้วนะครับอะตอมมาแล้วนะครับณัฐพงษ์แบงค์เบามาแล้วนะครับ อ่าโอเคครับทุกคนครบครับโอเคครับเอาลงได้ครับศิลปศรก็มาแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับให้พวกเราเปิดไปหน้าที่เก้านะครับอ่าครูจะไม่แชร์หน้าจออะไรนะลูกนะพวกเราเรียนกันไปตามหนังสือเพราะว่ามันเป็นการทบทวนเพราะ ตั้งแต่เราเรียนมากันตั้งแต่เปิดเอ่อเรียนออนไลน์กันแรกๆแล้วอันนี้เราเรียนไปแล้ววันนี้ก็จะมีการทบทวนในบทที่สองก็เรื่องกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับนะอ่ะ อ่ะเรามาดูกันนะครับนะ โอเคเนาะเรามาดูกันเนาะนะครับอ่าในหน้าที่เก้านะครับก็เป็นเรื่องกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับนะในมนุษย์เราจำให้ดีนะลูกนะในมนุษย์เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อเนี่ยทั้งหมดสาม สามมัดด้วยกัน นะ มนุษย์เรานะมีกล้ามเนื้อทั้งหมดสามมัดด้วยกันถ้าใครบอกมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดผิด ถ้าครูเอออกข้อสอบมาบอกว่ากล้ามเนื้อ ประเภทของกล้ามเนื้อเนี่ย นะครับนะมีกี่ชนิด อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องตอบว่า สามชนิด นะครับเราถึงจะถูกถ้า เราไปตอบสี่ชนิดห้าชนิดหกชนิดแสดงว่าผิดนะครับกล้ามเนื้อคนเรามีแค่สามชนิดนะครับเรามาดูชนิดที่หนึ่งเลยนะครับประเภทของกล้ามเนื้อนะครับหนึ่งกล้ามเนื้อลายนะลูกนะกล้ามเนื้อลายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเรามาดูกันนะครับกล้ามเนื้อลายเนี่ยนะครับจะก็คือจะเอ่อทำงานโดยการเคลื่อนไหวต่างๆนะตรงไหนที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยกล้ามเนื้อลายจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับเช่นกล้ามเนื้อเอ่อขา ขา นะครับขาของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อลายอยู่นะครับคอ คอนะครับเพราะคอเราต้องขยับใช่ไหมแขนแขนนะครับศีรษะ นะครับนะนะครับแขนขาคอนะครับ